สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้นะครับขบวนด่วนพิเศษที่ 44 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย ดีเซลรางนะครับ ตัวนี้แน่นอนนะครับ ก็เครื่องยนต์คัมมินนะครับ MPA 855 R1 นะครับ ขนาด 350 แรงม้านะครับ ที่แรงบิดที่ 2,100 รอบต่อนาทีเลยนะครับ เป็นชุดส่งกำลังแบบ Voithรุ่น T211RZ นะครับ รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีระบบไฟฟ้านะครับ ไม่เหมือนพวกเจ้าหัวรถจักรนะครับ ที่เป็นดีเซลไฟฟ้านั่นจะมีระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ความ วิ่งได้นะครับ ในความกว้างของรางก็อย่างที่ทราบกันทางเมืองไทยก็ 1 เมตรนะครับ หรือเท่ากับ 1,000 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับทำความเร็วได้สูงสุดเลยนะครับ เจ้าไอดีเซลรางเนี่ย 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ มีหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น APD นะครับ APD ก็ตั้งแต่หมายเลข 2513 ถึง 2524 นะครับ ไอนี้รุ่นนี้จะมีห้องขับจำนวน 12 คันนะครับ แล้วก็รุ่น APN นะครับ ตั้งแต่หมายเลข 2 2121 นะครับ ถึง 2127 นะครับ ไอ้นี้จำนวนทั้งหมด 8 คันนะครับ รุ่นนี้ไม่มีห้องขับนะครับ แล้วก็รุ่นANT นะครับ ก็ตั้งแต่ 20 2101 นะครับ ถึง 2140 ครับ อันนี้ เป็นสำหรับเอาไว้เป็นรถพ่วงนะครับ ไม่มีห้องขับนะครับ ก็ ถือว่า นำเข้ามาหลายรุ่นนะครับสำหรับเมืองไทยนะครับ แล้วก็ระบบแอร์ก็เป็นแบบซิกมานะครับ RPR 40 LX LX1 ก็คือ LX1 นะครับ ก็นำเข้ามาตั้งแต่ปีพศ 2538 นะครับ ก็ถือว่า นานเลยทีเดียวนะครับ ใช้งานมานานแล้วนะครับ นำเข้ามาเมื่อพศ 2538 ก็มีหมายเลข 2513 ถึง 2524 นะครับ แล้วก็ 2538 หมายเลข 2121 ถึง 2128 อันนี้ก็จำนวน 8 คันนะครับ ก็นำเข้ามาเมื่อปี 2534 เหมือนกันนะครับ ส่วน ที่นำเข้านะครับ เจ้าดีเซลรางที่นำเข้าในปีพศ 2539 เนี่ย ก็คือหมายเลข 2525 ถึง 2544 ครับเพื่อนๆ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่แอดเอามาให้ เพื่อนๆนะฮะได้ เรียนรู้ไอ้เจ้าดีเซลรางเนี่ย เห็นวิ่งไปวิ่งมาเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเครื่องยนต์อะไร มาจากประเทศอะไรก็ผลิตมาจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ ก็เป็นจากบริษัทแดวูอุตสาหกรรมหนักจำกัดเลยนะครับ จากประเทศเกาหลีใต้นะครับ ถ้าคันไหนที่มี ห้องขับนะครับ ก็จะนั่งได้แค่มีผู้โดยสารนั่งได้แค่ 76 ที่นั่ง ถ้าไม่มีห้องขับนะครับ ก็จะนั่งได้อยู่ที่ 80 นะครับ 80 ที่นั่งเลยทีเดียวนะครับ อยากรู้ไหมครับสนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ก็เจ้าหมายเลข 2513 ถึง 2524 เนี่ย เมื่อปีพ.ศ. 2538 เนี่ย ราคานำเข้านะครับ 28 ล้านเกือบ 500,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ คันละ 28 ล้าน5แสนบาทนะครับ แล้วเจ้าหมายเลข 2525 ถึง 2544 เนี่ย ราคาอยู่ที่ 31 ล้าน เกือบ 6 แสนเลยทีเดียว 31 ล้าน6แสนบาทประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจ้าหมายเลข 2101 ถึง 2140 เนี่ย ราคาอยู่ที่ 31 ล้าน5แสนบาท อันนี้นะครับ ก็อยู่ที่แต่ละปีแต่ละรุ่นนะครับ ราคาก็ไม่เท่ากันนะครับ อย่างที่แอดบอกเครื่องยนต์ 350 แรงม้าที่แรงบิดที่อยู่ที่ 2,100 รอบต่อนาทีนะครับ เครื่องยนต์คัมมิน NTA 855R1 ก็อยากจะให้เพื่อนๆรู้ว่าเจ้าดีเซลรางเนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบอิสระนะครับ ตัวใครตัวมันนะครับ คือไม่พึ่งใครเลยนะครับ ก็กระจายกำลังเหมาะมากนะครับในการทำเวลานะครับ ไม่ว่าจะการจอดการออกตัว หรือว่าการขึ้นเนินต่างๆทำได้ดีเลยทีเดียว ก็ความเร็วสูงสุดเลย 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่ารางประเทศไทยเนี่ยวิ่งได้เต็มที่เลยอะยังไม่เคยเห็นขบวนไหนวิ่งถึง 120 สักขบวนเดียวนะครับ ก็เพราะว่าเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆลองคิดดูนะฮะถ้ารถไฟความเร็วสูงอย่างที่เซี่ยงไฮ้ปักกิ่งเนี่ย 380 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะถือว่าเร็วมากๆนะฮะแล้วต้องใช้ระบบเบรกถึง 6 กิโลเมตรนะครับ ใช้ระบบเซ็นเซอร์ในการเบรก แล้วคิดดูว่าอนาคตถ้าเมืองไทยมีรถไฟความเร็วสูงในระยะอันใกล้นี้นะครับ ก็ถ้าสมมติเอาแบบ 360 หรือว่า 380 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งเนี่ยระบบเบรกหรือว่าระบบขับเนี่ยระบบเบรกนี่ใช้เซ็นเซอร์แน่นอน ระบบขับก็ต้องใช้จอแน่นอนนะครับเพราะไม่สามารถที่จะมองไฟแดงเห็นนะฮะไฟแดงไฟเขียวเนี่ยมันเร็วมากเลยนะครับ ระบบเบรกทีต้องใช้ระยะเบรกถึง 6 กิโลเมตร เพื่อนๆก็ลองคิดดูเอาว่าก่อนจะถึงสถานีต้องแม่นยำขนาดไหนนะครับ ไม่งั้นมันก็จะวิ่งเลยนะครับ
ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถือว่าแลกความคิดเห็นความรู้กันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หนองปลาดุกชาแนลนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ